มันจะปูดออกแบบนี้หน้ามันจะแบบเป็นสามเหลี่ยมอะฉีดโบตรงขมับได้ไหม ถามเพื่อนๆก่อนดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าฉีดโบบริเวณขมับได้ไหม นี่ขมับคือตรงนี้นะ ใครคิดว่าฉีดได้พิมพ์หนึ่ง ใครคิดว่าฉีดไม่ได้สิตรงนี้พิมพ์ศูนย์ ลองทายกัน เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์นะ เฉลยนะคะ การฉีดโบบริเวณขมับสามารถทำได้ สามารถทำได้นะทุกคน เรามักจะฉีดในคนที่มีกล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยค่ะ มันมันปูดออกมา สังเกตได้เวลาเคี้ยว เคี้ยวแล้วมันปูดออกมาอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่ฉีดกรามต่อเนื่องมานานๆน่ะ เขาอาจจะมีกล้ามเนื้อมัดเนี้ยโตขึ้นได้ ก็สามารถใช้การฉีดโบเพื่อลดขนาดตรงนี้ได้ค่ะ คือพอเวลากล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันมันใหญ่ทุกคน มันจะปูดออกแบบเนี้ย หน้ามันจะแบบเป็นสามเหลี่ยมอะเออ ก็ใช้การฉีดโบลดตรงเนี้ยก็ลดขนาดหัวที่มันโตได้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็มีการฉีดบริเวณนี้ค่ะ เพื่อลดภาวะไมเกรนได้เหมือนกัน ก็สรุปนะคะว่าการฉีดโบสามารถฉีดบริเวณขมับได้ค่ะ โดยจุดที่ฉีดโบอ่ะจะเป็นคนละจุดกับการเติมฟิลเลอร์บริเวณขมับนะ ห้ามสับสนนะ ห้ามสับสนนะ จะมีใครตอบถูกบ้างไหมนะ เดี๋ยวอังรออ่านคอมเมนต์นะคะ